เรียนฮะดูข้อนี้ จงหาค่าของ x ลบสามเมื่อห้าวงเล็บ เจ็ด x ลบเก้าทั้งหมดส่วนหกบวกสองเท่ากับสิบสองนี่เลยนะฮะโจทย์ไม่ได้ถามหา x ครับแต่โจทย์ถามหา x ลบสามเพราะฉะนั้นนี่เลยนะโจทย์ถามหา x ลบสามนะการที่เธอจะหา x ลบสามได้เธอต้องรู้ว่า x เท่าไหร่นะฮะเธอต้องไปหาค่า x ก่อนเราจะไปหาค่า x ก่อนนี่นะเราจะไปหาค่า x จากสมการนี้ฮะห้า เจ็ด เก้า หก สองการกำจัดตัวแปรตัวเลขเราจะกำจัดตัวเลขที่อยู่ไกลจากตัวแปรตัวแปรของเราคือ x ตัวที่ไกลสุดตัวนี้คือเลขสองเลยนะเขาถือว่าสองเนี่ยอยู่บ้านคนละหลังกับตัว x นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าสองทำอะไร x คำตอบมันบวกเพราะฉะนั้นเธอต้องเอาสองลบด้านซ้ายแล้วก็ลบด้านขวาหรือเขียนใหม่เป็นห้าวงเล็บ เจ็ด x ลบเก้าส่วนหกครับเรียนนะการที่เอาสองลบด้านซ้ายลบด้านขวาพอลบด้านซ้ายตัวนี้กลายเป็นศูนย์นะหายไปเลยลบด้านขวาเอาสองลบด้านขวาก็จะกลายเหลือตรงนี้แค่เลขสิบไม่งงนะคะเอาสองลบด้านซ้ายและลบด้านขวาสองลบด้านซ้ายได้ศูนย์เพราะฉะนั้นด้านซ้ายจะเหลือแค่นี้สองลบด้านขวาสองลบด้านขวาด้านขวามีสิบสองลบสองเหลือสิบต่อไปเราจะหา x ครับถามว่ากำจัดอะไรอันดับแรกเลยกำจัดเลขหกครับหกมันหาร x เตะไปคูณโอเคไหมฮะเตะไปคูณหรือบอกว่าเอาหกคูณด้านซ้ายและคูณด้านขวาเลขห้าทำอะไร x คำตอบเลขห้ามันคูณงั้นก็เอาห้าหารด้านซ้ายหารด้านขวาหรือบอกว่าเตะห้าไปหารด้านขวาครับก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นด้านซ้ายของเราด้านซ้ายของเราก็จะเหลือแค่ เจ็ด x ลบเก้า ครับเสร็จแล้วเรียนดูห้าหารสิบหรือตัดสิบได้สอง สองคูณหกได้สิบสองด้านขวาด้านซ้ายของเรานี่ด้านขวานะก็จะกลายเป็น เจ็ด x ลบเก้าเนี่ยนะฮะเราจะหา x ไงเจ็ดกับเก้ากำจัดตัวไหนเจ็ดกับเก้าอันไหนอยู่ไกลจาก x คือเลขเก้าใช่ไหมเจ็ดอยู่ติด x เลยเราจะกำจัดตัวไกลก่อนเลขเก้าทำไงให้เก้าหายไปเธอก็เอาเก้าบวกด้านซ้ายและก็บวกด้านขวาหรือพูดว่าเตะลบเก้าเนี่ยไปด้านขวามือเอาไปบวกเมื่อเตะลบเก้าไปบวกปุ๊บเจอสิบสองกลายเป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นด้านซ้ายได้เป็น เจ็ด x เธอไม่งงนะครับเอาเก้าลบด้านซ้ายเอาโทษเอาเก้าบวกด้านซ้ายบวกด้านขวาบวกด้านซ้ายลบเก้าบวกเก้าได้ศูนย์ก็เหลือ เจ็ด x บวกด้านขวาสิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดหรือพูดว่าเตะลบเก้าไปด้านขวาเอาไปบวก สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าเราจะหา x ครับกำจัดเจ็ด เจ็ดเขียนติดกับ x เสร็จแล้วคูณจะหาเจ็ดโทษเจ็ดมันคูณจะหา x ฉันเอาเอาเจ็ดหารค่ะเจ็ดหารด้านซ้ายก็จะเหลือแค่ x เจ็ดหารด้านขวาก็จะเหลือแค่เลขสามเพราะฉะนั้นนักเรียนฮะได้ x เท่ากับสามแต่แต่โจทย์ถามว่า โจทย์ถามว่า x ลบสามเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ x ลบสามมันเหลือเล่นแทนค่า x ไป x แทน x ด้วยเลขสามลบสามเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบศูนย์ answer ค่ะ answer นะครับเรียนโอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเอาเรียนจดลงไปนะครับนักเรียนที่ดูออนไลน์อยู่สามารถดูย้อนหลังได้ข้อนี้ตอบศูนย์นะครับ